นะครับ คู่นี้ผมจะขายต่อนะถ้าใครจะซื้อต่อก็คอมเมนต์มา ผมขายคู่ละสี่ร้อยบาทพอ นะครับ ราคาต่อรองได้สี่ร้อยบาทอาคู่เนี่ยคู่หนึ่งผมขายสี่ร้อยพอผมซื้อมาพันสามแล้ว Comดาวแท้ด้วยนะครับพันสาม Comดาวนี่ใช้มาสองปีแล้วนะเนี่ยล้อใช้มาสองปีแล้วนะครับ ยังไม่มีปัญหาเลยเลย
Exclusive mix by D J Nal Daborano Mix D Js of the Philippines.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง HARTBEAT RACING เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาขี่รถเล่นนะครับ เช่นเคย นะครับผมก็วันนี้เอากล้อง เอส เจ Cam มาถ่าย นะครับ วันนี้เอากล้อง เอส เจ Cam มาถ่ายเลยนะทุกคน อ่า นี่ก็จะไปเที่ยวบางรายนิดนึงนะครับรอรถเล่นนิดนึงพาทุกคนชมวิวชม ไร่ชมสวนเล่นนะครับ โอ้ยจะมาน้อยกลับมานี่ ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะทุกคน ลงเบาๆ อันนี้ทางบ้านผมอาจจะแบบขรุขระนะทุกคน สิบยี่สิบปีแล้วเหมือนเดิม ตอนนี้จาก ผมเห็นทางเนี้ยตั้งแต่สี่ขวบนะ สี่ขวบห้าขวบตอนนี้ผมยี่สิบสามแล้วจะสิบปีกว่าแล้วนะ และตอนที่สี่ปีที่ผมเห็นนะทางแม่งเหมือนเก่าแล้ว เลนเลินแม่งเหลืองหมดแล้วนะ เลนไม่รอยแตกหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้นะครับรถผมก็สั่งบังโซ่มาแล้วนะครับบังโซ่ บังโซ่เวฟร้อยยี่ห้าประวานนะครับเอาใส่กับอาร์ร้อยสิบได้นะ แล้วก็ยางใหญ่ตอนนี้ผมสั่งยางหน้าเป็นยางลายตรงนะครับสองสองห้า หกสิบทับร้อยนะครับส่วนยางหลังนะครับเป็นเจ็ดสิบทับเก้าสิบนะครับหรือว่าสองห้าศูนย์นะครับ ก็จะจัดสภาพแล้วให้มันสวยงามนะครับ ตามที่คุณดูมั่นหมายนะ <laughs> เอาให้มันเอาให้มันสวยไปเลย แล้วก็ ล้อล้อก็จะอัพตอนเมษายนนะครับอาจจะเป็นล้อของเอ่ออากอน ไม่ใช่อากอนเขาเรียกว่าอะไรวะล้ออะไรสักอย่างยี่ห้ออะไรสักอย่างนั่นแหละจะเป็นล้อสายฟ้านะครับสีแดงแดงลายสายฟ้านะ ผมว่าผมก็จะจัดมาแล้วก็ชุดสีตามมาทีหลังนะครับตอนอยู่ชลบุรีนะครับ ก็จะไปชลบุรีแล้วนะทุกคน จะไปอยู่ที่ชลบุรีแล้วนะครับ จะเอาเวฟนะครับเดี๋ยวจะยำคันนี้ไป นะครับเดี๋ยวจะ อัพกล้องด้วยนะครับเอากล้อง GoPro ถ่ายแล้วกล้องอันนี้แม่งไม่ถึงแน่นะครับ เราต้องซื้อแบตสำรองมาด้วยนะ เออเราต้องซื้อแบตสำรองมาด้วย มีรถซ้ายขวาหน้าหลัง เฮ้ย เอาสูงแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยแต่หน้าไม้ตรงกับ จี พี เอส นะครับตรงกันเลย เป๊ะๆเลยนะครับ ได้ประมาณร้อยสิบ จี เมื่อกี้ โต้ลมด้วยมันไม่ไป โต้ลม ถ้าเราใส่ยางใหญ่ ถ้าเราใส่ยางใหญ่แล้วแล้วก็ไป ใส่ยางใหญ่ ใส่บังโซ่รถก็จะหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับหนักขึ้นแน่นอน แต่ว่าหัวฉีดอ่ะเป็นหัวฉีดเดิมเรือนเดิมแต่ว่าตอนนี้ผมก็จะลองใส่ หัวฉีดตัว J นะครับ จะลองดูว่าตัว J เนี่ยมันวิ่งดีกว่าเดิมไหมถ้าวิ่งดีกว่าเดิมผมน่าจะ standby ที่ตัว J นะครับ หก ทู J แล้วจะลองดูว่าจะไล่ อี ยี่สิบ ได้ไหมนะครับเรือนก็ต้องลองไล่ด้วยนะครับ เรือนอาจจะเป็นคว้านปากนะยังไม่รู้นะอาจจะเป็นคว้านปากเรือน เดี๋ยวต้องไปปรึกษากับพี่ต้นก่อนว่าจะทำ step แบบไหนนะครับ อาจจะซื้อยกชุดเลยนะครับจัด step ตามพี่ต้นเลยนะครับ จัด step ตามพี่ต้นเลยพี่ต้นจัด step ให้ step ไหนเราก็จัด step นั้นเลยนะครับ step ที่มันคุ้มนะทุกคน เพราะว่าลูกห้าสิบสามมิลนะครับเดือนเดิมมันก็เดือนเดิมหัวฉีดเดิมฝาเดิมมันก็ ประสิทธิภาพก็เท่าลูกเดิมแต่ว่ามันเออรอบมันมาเร็วกว่าลูกเดิมนิดนึง
Yeah.
นะครับกำลังมันเยอะกว่าลูกเดิมนิดนึงนะครับ แต่ไม่รู้นะบางรายจะตั้งด่านหรือเปล่า อันนี้ผมก็อัดคลิปเล่นๆก่อนนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าบางรายตั้งด่านหรือเปล่าถ้าตั้งด่านนะก็ทิ้งต้องทิ้งนะครับแต่ไม่เป็นไรเราไม่กลัวนะครับเราเราไม่กลัวผมโดนหลายรอบแล้ว <laughs> กินแล้วจนตำรวจขี้เกียจ ตำรวจบอกว่ากูขี้เกียจปรับมึงแล้วนะครับ ไอ้เหี้ยมึงมึงเกมบ่อยเกินกูขี้เกียจปรับมึงแล้วไอ้เหี้ยตำรวจบอกอย่างนั้นบอกกูเบื่อหน้ามึงแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย เออยังไงพี่ อ๋อครับ เดี๋ยวประมาณมีนานี้นะครับเดี๋ยวผมดันไปเบนนะครับเดี๋ยวผมจะเตรียมแบตสำรองเตรียมอะไรไปด้วยนะครับ บอกเลยหกแน่นะครับดันกับพี่เบนซ์นะครับเดี๋ยวจะไปกับพี่เบนซ์เว็บร้อยนะ <laughs> รู้เรื่องเลยทุกคน หาเบนซ์เว็บร้อยนะไปเอาร้อยสิบไปเสิร์ฟนะครับเดี๋ยวต้องเปิด ผมต้องถอดฝากของออกนะครับน่าจะต้องดูดสดเลย นะครับเอาไปเล่นกับแกนิดนึงนะครับ ขอขอยาเดียวขอยาให้ฝนตกแค่นั้นเองนะครับ ฝนจะตกแค่นั้นเอง เฮ้ย ตำรวจไม่ตั้งด่านเฮ้ย รอดไปรอดไป เดี๋ยวนี้บางรายเริ่มตั้งด่านบ่อยแล้วนะทุกคน เอ๊ะ รถคนล็อกนี่นิดนึง ตอนนี้ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะแก้ฝายังไงนะมันดังนะทุกคนตั้งวาล์วตรงนี้ตั้งวาล์วชิดไปนิดนึงละนะครับ ตั้งวาล์วตาม step cam ก็ยังดังเหมือนเดิมนะครับ น่าจะต้องปาดหัวลูกนะครับดูจากทรงแล้ว น่าจะต้องปาดหัวลูกแล้วแหละดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้วทุกคน สะพานเนี่ยน่ากลัวมากโอ้โหตอนรถวิ่งเดี๋ยวมันเทือนนี่เสียวชิบหายเลย มาเนี่ย ไอ้เหี้ยมองหน้ากูไอ้จะกัดกูไหมเนี่ยเจ็บแม่งเอ้ย นี่ก็หมาโอ้ยตายแล้ว หมาน้อยหมาน้อย <laughs> เลยกินเลย มาหน่อยมาหน่อยธรรมดา อ๋อวันนี้วัน เปิดเรียนนะครับโรงเรียนเปิด วน ดูรถก่อน ไม่มีรถไป ขับไปปกตินะน้ำมันจะหมด บอกเลยนะรถผมแม่งโคตรแดกน้ำมันตอนเนี้ย <laughs> ขนาดหัวฉีดเดิมเรือนเดิมมันยังแดกน้ำมันอ่ะลองคิดดูถ้าเปลี่ยนหัวฉีดเกินเรือนอ่ะ ลองคิดดูดิกระตัวขนาดไหนอะทุกคน อ่าขอลง เย้ แรกว่าจะแวะเซเว่นแวะซื้อน้ำปั่นกินดีกว่าหิวชิบหายเลย หิว กล้องติดอยู่ว่ะ ได้สิบสองนาทีละ <laughs> แป๊บเดียวเอง โอ้ หาที่พูดคุยนิดนึง น่าจะร่มตรงนู้นนะ โอเค เดี๋ยวจอดคุยกันนี้แล้วกัน โอ้ย เอ๊ะ มันแปลกๆกับรถตอนเนี้ยรถผมมันแปลกๆมากเลย มันแบบสายหน้าสายนะทุกคนไม่รู้เป็นอะไรน่าจะเป็นที่ยางหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ตรงนี้ผมก็น่าจะเปลี่ยนนะครับยางแหละยางน่าจะสั่งเป็นยางเอ่อยางเอเออะไรวะเส้นตรงนะเส้นตรงตรงนี้อันนี้เส้นตรงแล้วตรงนี้ก็เป็น เจ็ดสิบทับเก้าสิบลาย standard นะครับ ท่อเป็นท่อผ่าหมกนะทุกคนผ่าหมกมอก ก็จะสั่งเอท่อเจมอยู่แต่ว่ายังไม่มีตังค์ครับท่อตตรงสเต็ปนะครับก็เหลือตอนนี้ก็เหลือหัวฉีดเรือนนะครับเรือนลิ้นเร่งนะตอนเราต้องเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยนเรือนให้ใหญ่ขึ้นนะครับตอนเรือนเดิมมันเนี้ยอากาศมันเข้าไม่พอนะทุกคนรถมันเลยไม่วิ่ง นะครับ มันยังไม่จบหรอกนะครับมันทำแค่ลูกอย่างเดียวนะ ลูกแคมนะครับแคมของช่างต้นนะครับลูก ลูกเป็นลูก ไม่เชิงเชียร์หรอกห้าสิบสองจุดห้าเกือบห้าสิบสามแล้วก็คว้านตีห้าสิบสามแล้วทุกคนสเติร์ฟไปที่สี่สามสิบเอ็ดแล้วก็โช้คเป็นโช้คโชวา สาเหตุที่ผมจะเปลี่ยนล้อเพราะว่าไอ้จะเปลี่ยนยางเพราะว่านี่ครับโช้ครั่วแล้วตอนนี้ว่า ทางบ้านผมอะมันไม่ดีทุกคนมันไม่ดีแล้วโช้คกับมันซึมแล้วตอนนี้ดูดิ
Oh no!
โอ้โห แต่ก็ยัง slow เหมือนเดิมนะยังได้โช้ค ยังได้โช้คข้างขวานะครับคอยซับแรงให้อยู่นะครับแต่โช้คข้างซ้ายตัวนี้รั่วแล้วนะครับ ถ้ารั่วคู่อ่ะไม่ slow แน่นะครับเวลากดลง
Yeah.
ไม่ slow แน่นะครับ นี่ก็จะอัพใหม่หมดเลยจะทำ เดี๋ยวชุดสีอ่ะเดี๋ยวตามหลังนะครับชุดสีน่าจะเปลี่ยนที่ชลบุรีเพราะว่าผมจะดันคันนี้ไปชลบุรี นะครับจะไปชลบุรี
Yeah.
นะครับอมตะนครเอาเอาคันนี้ไปแล้วถึงที่ผมสาเหตุที่ผมจะอัพยางยางใหญ่แล้วก็ใส่บังโซ่บังโซ่เดิมอ่ะบังโซ่ของปาวานนะนะเออบังโซ่ปาวาน นะครับ ก็โช้คเดี๋ยวผมไปทำที่ชลบุรีนะครับน่าจะไป อัดนะครับไปอัดน้ำมันใหม่แล้วก็ไปเซ็ตน้ำมันใหม่แล้วก็เปลี่ยนซีลใหม่นะครับไปเปลี่ยนซีลใหม่เพราะว่ามันรั่วนะครับผมยังเครียดเลยนะเนี่ย แล้วมันรั่วไม่ได้รั่วธรรมดานะรั่วแบบดูดิทุกคน นะครับ โอเค นะครับ ตามนี้นะทุกคน ชุดสี จะเปลี่ยนเป็นสีแดงอาจจะเป็นแดงแก้วนะครับแล้วล้อเป็นล้อแดง แดงลาย แดงลายสายฟ้า แล้วล้อนะครับคู่นี้ผมจะขายต่อนะถ้าใครจะซื้อต่อก็คอมเมนต์มาผมขายคู่ละสี่ร้อยบาทพอ นะครับราคาต่อรองได้สี่ร้อยบาทอาคู่เนี่ยคู่หนึ่งผมขายสี่ร้อยพอผมซื้อมาพันสามแล้ว Comดาวแท้ด้วยนะครับพันสาม Comดาวนี่ใช้มาสองปีแล้วนะเนี่ยล้อใช้มาสองปีแล้วนะครับยังไม่มีปัญหาเลยเลย นะครับก็ผมขายเลย ผมจะจัด step ให้มันสวย ครับจะเปลี่ยนเป็นลายสายฟ้าแล้วกันโอเค โอเคเดี๋ยวอาจจะจบคลิปนี้แหละทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็ คลัตช์ก็ทำมาใหม่แล้วนะทุกคนคลัตช์เปลี่ยนคลัตช์หน้าชุดคลัตช์หน้านะครับลูกปืนคลัตช์นะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยคลัตช์สามก้อนเปลี่ยนใหม่หมดเลยคลัตช์สามก้อนคือเดิมศูนย์แล้วก็แผ่นกดคลัตช์แต่ง J หกรู J นะครับตอนนี้เป็นหกรู E อยู่คือว่าเป็นเดิมเออเดิมหกรู E คือ หัวฉีด standard เลย เปลี่ยนเป็นหกรู J นะครับ โอเคใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่นะทุกคนอาจจะเป็นคลิปดันกับเพื่อนกับฝูงคลิปทริปนะครับอาจจะมีทริปนะครับตอนเดือนมีนาคมเมษายนนะครับอาจจะมีทริปเออ เขานอเออมีคนแบบตั้งกลุ่มแล้วบอกเขานอจะไปเขานอโอเค เขานอเดี๋ยวดันเขานอ แค่ยาวๆนะครับร้อยสามสิบ จี ที โอ ผมน่าจะต้องลงลงสเตอร์ด้วยนะตอนนี้ ตอนนี้สามสิบเอ็ดอยู่ปรับอยู่ที่ร้อยยี่สิบ G ร้อยยี่สิบเอ็ด G ประมาณนั้นนะครับ ระยะทางหนึ่งร้อยเมตรไม่ใช่หนึ่งร้อยเมตรโผล่หนึ่งร้อยเมตรกำลังเกินหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลสองร้อยเมตรได้ร้อยยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบเอ็ด G ตัดนะครับ ถ้าได้เรือนได้เรือนได้หัวฉีดก็น่าจะเจ๋วอยู่วิ่งอยู่อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ torque อาจจะมา กระชากอาจจะลอย <laughs> อันนี้มันเรือนเดิมหัวฉีดเดิมนะมันไม่ออกเท่าไหร่มันวิ่งไม่ออกนะมันเหลืออีกหลายอย่างมันยังไม่จบหรอกทุกคน จะจบเราต้องเปลี่ยนฝาเปลี่ยนเรือนด้วยนะโอเคใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยผมบ๊ายบาย